พักเก้าไวกับแพนซูเปอร์โซนิกสาย speed ใช่ไหมครับ
Yes ครับ ใช่ครับ
บีบข้างเท้าไหมครับ
Yes ครับ
ใส่เล่นหญ้าจริงได้ไหมครับ
ได้ครับ Yes ครับ
ใส่เล่นหญ้าเทียมได้ไหมครับ
Yes ครับ ได้เหมือนกันครับ
เป็นหนังวัวใช่ไหมครับ
No ครับ เป็นหนังสังเคราะห์ครับ
เป็นปุ่ม เอฟ จี ใช่ไหมครับ
Yes ครับ ใช่ครับ ผม เอฟ จี
เหมาะสำหรับสาย speed ไหมครับ
เหมาะแน่นอนครับ Yes ครับ ฝากถึงแฟนๆนะครับ ผมพักเก้าไว้นะครับ สาย speed ต้องเลือกคู่นี้นะครับ
เอาละครับ พักคุมอยู่นะครับกับแพน Bravo Achilles สาย control ใช่ไหมครับ
Yes ครับ
ปุ่ม เอฟ จี ใช่ไหมครับ
Yes ครับ
ตัวนี้ใส่กระชับไหมครับ
Yes ครับ
บีบข้างเท้าไหมครับ
No ครับ
มีแถบสำหรับปั่นบอลใช่ไหมครับ
Yes ครับ
เป็นหนังวัวใช่ไหมครับ
No ครับ เป็นหนัง พี
โอเคครับ ฝากถึงแฟนๆสาย control หน่อยครับ
คุมแล้ว คุมอยู่ คุมต่อครับ